ถ้าว่าเราฮักแบบกิเลสตัณหา มันก็มีปัญหาเนาะ เออเพราะฉะนั้นแล้วเราจงไจ้แยกว่าเราสิฮักกัน
<laughs> บี
ในสถานะแบบใดฮักแบบเมตตาหรือว่าฮักแบบ
บีจ๋าฉันถ่ายวิดีโอแล้ว
มีกิเลสตัณหาเนาะก็พินิจพิจารณาศรัทธาญาติโยมเนาะก็ธรรมะเล็กๆน้อยๆมาฝาก เอาไป กลับไป
บีฉันถ่ายวิดีโอแล้ว
ไปกลับ มันมีลมมื้อนี้เออมีลม มีลม
บีฉันถ่ายนายไว้แล้ว
คันไปตลาดสิไปซื้อซื้อเสื้อมาให้เนาะตอนนี้ยังบ่สะดวกแล้วไปตลาดสิไปซื้อเสื้อมาให้บาร์บี้ให้เพิ่นได้นุ่งเนาะ มีเสื้อสำหรับบ่อนเขาเจ้าขายก็มีเนาะสำหรับขายอุปกรณ์
บีฉันถ่ายวิดีโอนายไว้แล้วดีใจมาก
ประเภท accessory สำหรับน้องแมวน้องหมาก็บ่อึดดอกอยู่อเมริกาเนาะมีเบิด
อาบาบี บี
มีเสื้อมีปลอกคอมีหยังให้ใส่เนาะมีหลายอย่างอยู่มีในห้างห้างโดยเฉพาะเนาะห้างขายเครื่องให้
อืมน่าฮักหลายดิ
ให้แมวให้น้องหมาโดยเฉพาะอืมก็มีบางสิ่งบางอย่างญาติโยมเพิ่นก็ซื้อมาให้หรือว่าซื้อมาถวายเนาะ